ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ หลังจากฝนตกค่ะเส้นขับก็ต่อเลย ตกว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ว่าตกไม่นาน มาอีกแล้ว เส้นขับซีดูฟ้าฝนน่าจะมาจากแถวบ้านทางบ้านเรา ตอนนี้แดดค่ะแดดออก มันตกมาทุ่มหนึ่ง เยอะอยู่ แต่ว่าแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้แดดมาแล้วคือ เอางี้ถ้าทำงานกลางแจ้งนี่ป่วยได้นะคะเพราะฝนมาหนาเม็ดแล้วก็ โอ้ยมืดเลยครึ้มเลยสักพักฝนหยุดปุ๊บนะไม่ต้องสักพักอะฝนหยุดปั๊บ แดดมาปุ๊บ ป่วยได้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย อากาศแบบโอ้ ชวนป่วยจริงนะคะ บนควนนู่นนะคะขาวหมดแล้ว ฝน น้ำเต็มฟ้าแล้วน่าจะไล่มาเรื่อยๆอันนู้นแถวนู้นน่ามาจากแถวบ้านฝั่งนู้นแถวบ้านนะคะ เขียวมันขาวแพงนะ น่าจะฝนมาจากฝั่ง เรารอเวลาตรงนี้มันจะมาถึงไหม <laughs> จะมาถึงอีกรอบหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มาไปรอบนึงแล้ว ไม่มาก็ดีค่ะอย่างน้อยๆเราก็อยากจะทำงานให้มันเสร็จๆไป ต้นเรียนตายเลยเนี่ย อันนี้ไม่เละนะคะเพราะว่าหญ้าหนา แต่ถ้ารุ่นน่ะมีเละแน่ แดดอย่างร้อน เพราะฝนแรงแล้วแดดแบบร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ มีลมนะคะแต่ว่าอบอ้าวจังเลยค่ะ หลังฝน อันนี้พี่คนขับแกก็ ใช้ทั้งสองเพลาแล้วก็ลากสองเพลาไปแล้วก็ใช้เกียร์โลนะคะ เร็วมากไม่ได้ขนาดแต่ก่อนตอนฝนตกยังเร็วไม่ได้เหมือนกันเพราะดินยังชื้นอยู่ หญ้าก็ยังลื่นอยู่อันนี้พอฝนซ้ำมาอีกรอบหนึ่ง เหมือนกับเดินเล่นเลย เพราะว่าช้ามาก แดดดีดี โอ้ย ฟันดินค่ะ ถ้าแบบนี้ค่ะพอฟันดินปุ๊บมันจะดับทันทีเลย คือล้อ อ๋อ ต้องมุดต้องถอยเก็บนะคะ ฝั่งนี้ต้นเรียนยังเหลือเยอะ เพราะว่ากิ่งก้านเขาไอ้นี่เยอะค่ะ เฮ้ยยังชั่ว เจอร่ม โอเคค่ะ ตอนนี้เรา ปล่อยเพื่อนขับกันสนุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่790ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ